สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ BuffaloKung ก็วันนี้จะมาเปิดอันนี้นะครับผมกล่อง วันแม่นะ ก็จะเป็น ประดับกล่องประดับกับกล่องแหวนนะ มันจะมีฉายาวันแม่ด้วยจะแบบว่าเปิดถาวรด้วยแล้วก็วันด้วยนะสองกล่องนี้อย่างละ30กล่อง ก่อนที่จะไปเปิดเดี๋ยวดูนี่ก่อนนี่นะคือเราต้องไป PVP อ่ะ จนได้ไอ้พวกนี้มาแล้วก็ไปลงดันนะผมไม่ผิดลงดันได้มาแล้วเราก็ไปแลกที่นี้เดี๋ยวผมพาไป มาผมพามา เดินมาอีก ตอนนี้ก็มีช่วงเซิร์ฟ delay เนาะคนก็มีดราม่ากันใหญ่เลย สำหรับส่วนตัวผมเซิร์ฟมันไม่รู้มันไม่ปิดหรอกคือเราอย่าเพิ่งไปสร้างกระแสอะไรเนาะ ดูกันไปก่อน ดูก่อน เนี่ยมันจะมีแลกได้นะครับเนี่ย เนี่ยมาแลกกันได้ผมส่วนผมเนี่ยมีแต่นี้ไม่มีอีกอันหนึ่ง เห็นไหมเขียนมันจะไม่เหมือนกัน เนี่ยจะเป็น flower B กับ flower A นะดูนะมันได้เหมือนกัน แล้วก็มาแลกจากที่ตัวเนี้ยนะก็มาเปิด กล่องต่างๆส่วนแล้วก็มีมา drop จากขุด drop จากอะไรอันนี้เป็นปีกนะ แล้วก็มี drop จากขุด drop จากต่างๆอ่ะตกปลาก็ได้มั้งผมจะไม่ผิดนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันวันนี้ก็เลยว่า เปิดสัก30กล่องดีกว่าเผื่อเราได้อะไรบ้างแบบประดับถาวรอะไรอย่างนี้ ป่ะแต่วันนี้ก็คุยชิวๆไปด้วยไปเลย เฮ้ยมันเปิดในไหนได้มั้งวะเราไปเปิดข้างนอกดิถ้าเปิดข้างนอกแบบมันได้รัวๆไง ได้ป่าวะไปดูที่แต่ต้องไปที่49นะครับ ลองกดทดสอบเลย เฮ้ยได้ที่ว่าเอ้ยได้เปิดในนี้ได้ไหนเรามาเปิดกล่องอันนี้ก่อน กล่องคาวเหรอคาวบล็อกเหรอ จัดไป30กล่องเฮ้ย28กล่อง27กล่อง26กล่องได้อะไรก็ไม่รู้25กล่อง24กล่องเฮ้ยได้โครงว่ะ เฮ้ยแจ่มว่ะ23กล่อง22กล่อง21กล่อง20กล่องละนี่เรามาขึ้นทางแล้วเนี่ย ไป19กล่อง18กล่อง17กล่อง16กล่อง15กล่องโอ้หยุดก่อน มันก็ไม่ได้ว่ามันแพงนะมันถูกนะถ้าแบบซื้อมาเปิดกันเล่นได้นะครับเผื่อได้ของแบบ status ดีๆไปขายต่อเลย4 13 12 1 10ฉายาวันแม่ปะ เป็นวันปะ3วัน โอเค โอ้โหยาแดง โอ้โหยาฟ้า โอ้โหสุ่มลูกแก้ว เอ้ยโคงว่ะได้อยู่นะ เอาไว้เป็นโคงรับทูพอดีนะ หลายคนก็บอกว่าเซิร์ฟ lag เล่นกันไม่ได้เลย เล่นกันแล้วกระตุกมากใช่นะมันกระตุกมากอะ่ะ แต่ก็ต้องเข้าใจนะเขากำลังทำอยู่แต่ก็ น่าจะปรับปรุงให้มันดีกว่านี้เนาะให้มันมีขึ้นมันมีอะไรใหม่ๆลง town war อย่างงี้แบบว่าวอเนี่ยครับวอไอ้พวกวอทางเนี้ยมันควรที่จะเป็น24ชั่วโมงมากเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะมันสมควรเป็น24ชั่วโมง มันไม่สมควรที่ว่ามาแบบ มาเปิดแล้วก็ปิดหรอกอะไรอย่างเงี้ยมัน <laughs> เหมือนอั้นผู้เล่นอ่ะ <laughs> ต้องเข้าใจอ่ะปันเราไปกล่องนี้ต่อเลยลิงก์เลย อ้าว29ไปเลย28 27 26 25 24 23 22 21 20โหได้ของวันมาได้อะไรเนี่ยบอสซิงโกทำไมเนี่ย เราไปเปลี่ยน B บ้าง B 34ดีกว่า ไปเป็น B 34 B 34เดินมาเดินมาเดินหนีเดินหนี อันนี้ชุดที่ผมใส่อยู่ก็คือชุด PL นะครับยังไงก็สนใจติดต่อได้นะขายอยู่เหมือนกัน มาต่อ 20 19โอ้ฉายามา8 7 16 15 14 3 12 11 7K 10เอ้ยแต่ได้ฉายามาใส่เล่นก็ยังจะดีนะ9ละ8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเกลี้ยง ได้อะไรก็ไม่รู้ได้เลือดนะแล้วก็ได้ แหวน3วัน7วันฉายา3วัน5อัน โขง2อันนะครับแล้วก็จะเป็น ฉายาอันนี้เล็บมัมแบบ เป็นอะไรวะเป็นเหมือนของเหมือน unique อ่ะมันจะเป็นอันนี้เป็น unique นะส่วนนี้เป็น rare แล้ว ก็3วัน6อันนะก็โอเคอยู่นะมันก็ไม่ได้แพงกล่องละ 20K ถูกๆยังไงก็ไปซื้อกันได้นะครับ ตอนนี้ก็มีประเด็นมากมายก่ายกอง ทั้งจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซิร์ฟเวอร์ lag เซิร์ฟเวอร์อะไรก็อย่าเพิ่ง อันนี้อย่าเพิ่งแบบ อย่าเพิ่งคาดการณ์ไปต่างๆนานาให้ดูกันไปก่อน แต่สำหรับว่าเซิร์ฟปิดไม่ปิดนี่เขาจะปิดเขาก็คงไม่มาบอกเราหรอก <laughs> โอเคเนาะยังไงก็ขอบคุณสำหรับคนดูทุกท่านนะครับและฝากกดติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมาอัพคลิป เร็วๆนี้แน่นอนแบบอัพเรื่อยๆแล้ว โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ